ไม่ตายนะ <laughs> คือการกลั้นลมหายใจเนี่ยนะ ถ้าเรากลั้นเนี่ย เอ่อ อย่างมากเลยนะอย่างมากเลยก็แค่ ขาดสติไป พอขาดสติไปเนี่ยนะ เจตนาในการจะกลั้นลมหายใจก็หยุดลง <laughs> ร่างกายก็กลับมาหายใจใหม่ <laughs> มัน ไม่สามารถจะกลั้นลมหายใจและตายได้จริง ในในกรณีที่เรากลั้นเองนะ พระพุทธเจ้าเคยทำนะ สมัยที่บำเพ็ญทุกขกริยา บำเพ็ญทุกขกริยาด้วยการกลั้นลมหายใจทำนะเคยทำมาแล้ว ทำไปแล้วก็สลบ แล้วก็ไม่ตาย <laughs> ร่างกายก็ มีการรักษาชีวิตของมันเองด้วยการหายใจต่อตอนที่ขาดสตินั่นเอง ไม่ตายแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำนะ ไม่ใช่วิธีที่จะบรรลุมรรคผลแล้วก็ไม่ใช่วิธีที่ดีสำหรับสุขภาพด้วยนะ พระพุทธเจ้าที่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามีวิบากพระองค์มีวิบากอยู่ว่าเคยไปพูดไม่ดี ในชาติก่อนนู้นนะที่ ไปพบพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะแล้วก็ไปกล่าวคำที่ ไม่เหมาะสมก็คือว่า เพื่อนชวนไปหาพระพุทธเจ้าแล้วตอนนั้นยังไม่เจอพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ศรัทธา ก็ไปกล่าวประมาณว่าพระพุทธเจ้าของเธอก็คงจะอยู่ป่าลำบากเปล่าพูดอย่างเงี้ยแค่นี้ <laughs> แล้วก็เลยกลายเป็นวิบากทำให้ต้องมา <laughs> ทำทุกขกริยา ถึงหกปีนะ นี่ กล่าวคำไม่ดีเพียงประโยคเดียวเท่านั้นเอง ก็มีวิบากมาอย่างนี้ ส่วนเราไม่ต้องไม่ต้องไปทำ ทุกขกริยาในลักษณะแบบนั้น ก็มันได้รับการพิสูจน์มาแล้วโดยพระองค์ ในสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ตรัสรู้เนี่ย ในชาตินี้เองนะชาติสุดท้ายนี้เอง ว่าไม่ได้ผลนะเป็นการลำบากเปล่า เป็น เป็นธรรมที่ ไม่ควรทำนะ ถ้ามุ่งที่จะให้เกิดมรรคผลไม่ต้องไปไปกลั้นลมหายใจยาวๆนะ แต่ว่ากลั้นเพียงแค่ชั่วคราวนิดเดียวนะ อย่างเงี้ยนิดเดียวพอ เรียกว่า เป็นการ ทำสมถกรรมฐานแบบเร่งด่วน <laughs> ถ้า ถ้าเปรียบเหมือนการชาร์จแบตก็ quick charge <laughs> ทำนิดนึงให้เกิดสมาธิขึ้นมาชั่วคราวนะ ไม่ใช่ว่า กั้นนานๆ <laughs> ไม่ใช่กั้นนานๆผลเสียนะเป็นผลเสีย สมองก็จะทำให้ขาดออกซิเจน กั้นลมหายใจแล้วสมอง ไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอ บางทีเป็นลมได้หมดสติ